วันนี้จะทำสถิติยืนกี่ชั่วโมงคะ
5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง
ตอนนี้หลายคนคงเห็นภาพนางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกา หลังเจอมรสุมชีวิตพัวพันกับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D จนต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ กระทั่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ด้วยการวางหลักทรัพย์ 5 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ แต่หลายคนสงสัยว่าทำไมยังไม่เห็นเธอกลับมารับงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิมเลย ล่าสุดคุณพิ้งกี้ สาวิกาก็ได้ออกมาอัปเดตชีวิตของเธอแล้วนะจ๊ะ ที่ตอนนี้ชีวิตเริ่มลงตัวมากขึ้น เธอได้ผันตัวมาเป็นแม่ค้าที่ตลาดแทบจะเต็มตัวแล้วค่ะ เธอขายปลาหมึกทอดอยู่ที่ตลาดปลาบางแสน ในคลิปล่าสุดเนี่ยใส่แคปชั่นว่า คิดถึงกันไหม แวะมาอุดหนุนกันได้เด้อจ้า ปลาหมึกทอดเอง แป้งแพ็คเอง อาชีพแม่ค้าเต็มตัวแล้วจ้า โดยจะเห็นว่าสาวพิ้งกี้ขายปลาหมึกทอดเอง ทำเองตั้งแต่ทำแป้ง คลุกแป้ง ทอดเอง ขายเอง เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
วันนี้จะทำสถิติยืนกี่ชั่วโมงคะ
5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง โอเค รอดู 6 ชั่วโมง ตั้งแต่เช้า กลางวัน เย็น 2 ทุ่ม
มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะงงค่ะ ทำไมพิ้งกี้ไม่กลับไปทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเมื่อก่อน เรื่องนี้มดดำคชาภาพิธีกรชื่อดังได้ออกมาเผยสาเหตุเรื่องนี้แล้วค่ะ คุณมดดำบอกว่าพิ้งกี้มาเป็นแม่ค้าเต็มตัว เพราะหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวพิ้งกี้ก็ทำงานเยอะมาก โดยเฉพาะการไลฟ์ในช่องของเธอทุกวัน แต่พิ้งกี้ไม่รับงานในวงการเลย เพราะกลัวว่าเรื่องของเธอจะกระทบกับงานและคนอื่น เธอจึงต้องหาอาชีพเสริมทำก่อนหน้านี้คุณมดดำก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องบ้านของพิ้งกี้ด้วยค่ะ บอกว่าอันที่จริงแล้วตอนนี้พิ้งกี้ไม่มีบ้านอยู่ ต้องอาศัยอยู่บ้านเช่ากับพ่อแถวเลียบทางด่วน และพิ้งกี้อยู่บ้านเช่าตั้งแต่ก่อนเข้าเรือนจำแล้ว ส่วนที่มีข่าวว่ามีงานอีเวนต์เข้ามามากมายนั้น มดดำเผยว่าตอนนี้พิ้งกี้ยังไม่รับเงิน เน้นอยู่ที่มัสยิดเพื่อละหมาดแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ไปค้างที่ไหนคนรู้แล้วช็อกมาก เพราะเข้าใจมาตลอดว่าบ้านที่ทำโรตีคือบ้านที่โชคชัย4 แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ เป็นเหตุให้พิ้งกี้บอกว่างานอะไรก็ทำหมด ยังมีการคาดการณ์ว่าที่พิ้งกี้เคยบอกว่าโดนโกงไป 15 ล้าน เป็นเหตุให้ต้องขายบ้านหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณมดดำบอกค่ะ อย่างไรก็ตามคุณมดดำยังตบท้ายด้วยว่า เรื่องนี้ยังต้องรอฟังจากปากของคุณพิ้งกี้เองดีที่สุดค่ะ Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ